รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล
สวัสดีครับ นี่คือ The Star Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีกับการเกาะติดทุกข่าวคราวความเคลื่อนไหวของ แปด คนสุดท้ายจาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี หก
เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่า
พรุ่งนี้แล้วนะครับกับการแข่งขันในโจทย์มินิคอนเสิร์ตความยาว สิบห้า นาทีของ สาม คนสุดท้ายจาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี หก ซึ่งจะถ่ายทอดสดพร้อมกันทั่วทั้งประเทศ เวลา สามทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวี และนี่จะเป็นการแข่งขันครั้งสุดท้ายของหนึ่งใน สาม คนนี้ ถ้าไม่อยากให้เป็นคนที่คุณรักอยู่แล้วก็ส่งคะแนนมาให้เขาได้ครับทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านอยากให้ได้ไปต่อ แล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจัน สี่เก้าเก้าแปด ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ หลังจากนั้นกดโทรออก ใครจะได้ไปต่อเป็น สอง คนสุดท้าย บนเวที The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี หก คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ และวันนี้เราก็มีภาพกิจกรรมเด็ดๆของพวกเขามาให้ได้ชมกัน นั่นก็คือการถ่ายแบบกับนิตยสารสุดสัปดาห์ ซึ่งเราจะไปชมการถ่ายแบบของ สาม หนุ่ม สาม คนสุดท้ายกันก่อนครับ
มัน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  มันอึ้งที่เราพวกที่สามคนซึ่งเป็นเด็กโนเนมมาจากไหนไม่รู้ แล้ว ได้มาลงปกอะไรอย่างเงี้ยคือปกติที่ลิเคยเห็นนะครับ ก็มีแต่ดาราดัง ๆเขาได้ลงกันใช่ไหม แต่เราลงปกสุดสัปดาห์
จริงไหม
เอาไม่รู้เหรอเนี่ย มึงรู้ยัง
มึงไม่ก็มึงก็ได้ยินไม่ใช่เหรอตอนเขาบอกว่า
ไม่รู้ไม่รู้ว่าถ่ายส่วนไหนรู้ว่าอยู่ข้างในแต่ไม่รู้ว่าอยู่ปกมีลงปกด้วยเหรอ
ลงปก กูจะซื้อสิบเล่ม
เอานะ แต่ถามว่า
กูซื้อไปขยาย
กูซื้อมากรอบบอกตรง
กูซื้อไปขยาย
มันเป็นที่น่าจดจำจริงอ่ะมันเป็น มันอยู่ข้างในอ่ะแบบว่ามันดีใจแบบ
ก็ก็ดีใจแล้วครับ ก็ก็มีรูปเราอยู่ครับแล้วแบบ เป็นเป็นผลงานครั้งหนึ่งที่เราเออ เคยเคยไปถ่ายอย่างเงี้ยครับแต่ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นเป็นหน้าปกนี่แบบ มันก็จะแบบว่าเดินผ่านปุ๊บแล้วมันก็จะเฮ้ยอย่างเงี้ยฮะมันก็จะยิ่ง ยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่ครับ
คงเท่ครับแก๊งผมต้องดังมากกว่าเดิมอ่ะ แก๊งผมอ่ะผมภูมิใจมากครับกับแก๊งของผม
ถ่ายแบบก็สนุกดีครับวันนี้วันนี้ คือปกติถ่ายแล้วจะเก่งๆหน่อยแต่วันนี้ถ่ายแล้วไม่เก่งครับวันนี้สนุกมันอาจจะเป็นเพราะว่าชินแล้วด้วยแล้วก็บวกกับ นี่ไงความสนิทของสามคนมันก็เลยถ่ายง่ายนะครับวันนี้อืม
ก็สนุกดีครับวันนี้ก็ไม่เคยไม่เคยถ่ายแบบ เสื้อผ้าเท่ๆอย่างเงี้ยครับ
มีตอนแรกครับที่เก่งที่ผมยืนถือกีตาร์ทำท่าดีดกีตาร์อะไรเงี้ยครับ พอเขามาบอกว่าไม่ต้องหล่อสำหรับเขาคือไม่ต้องบอกว่าโตโน่ต้องทำหน้าอย่างนี้ให้มันหล่ออย่างเงี้ยถึงจะหล่อไม่ต้องแต่ว่าให้ผมคิดว่าผมทำหน้าอย่างนี้แล้วผมหล่ออันนี้ผมสบายใจแล้วครับคือผมเอออันนี้คือผมหล่อ อืม ก็ดีครับ มันเริ่มจับจุดได้ครับ
ไม่รู้ครับถ้าเกิดเป็นผมผมเห็นหน้าปกอะไรเงี้ยครับมันก็จะแบบว่า เออหนังสือเล่มนี้จะน่าอ่านไหมอยู่ที่หน้าปกอะไรเงี้ยครับสำหรับผมเองน่าอ่านครับเพราะว่ามันมีผมอยู่ด้วยครับ
ลุงปก จริงไม่มี
และช่วงนี้เรามีบรรยากาศการถ่ายแบบของ ห้า คนที่เหลือ ใครที่คิดถึงพวกเขาอยู่ไปชมให้หายคิดถึงกันเลยครับ